ทางไปน้ำตกคลองน้ำไหล วันนี้จะพา เอฟ ซี ไปเที่ยวน้ำตกคลองน้ำไหลเจ้า
วิวร้อยล้าน วิวร้อยล้านขึ้นมาอยู่บนมันเหรอ
วิวร้อยล้าน ค่าด่านสมศรีผ่านมาแล้วนะคะ ก็คงจะประมาณคนละสี่สิบนั่นแหละคนโตเนาะค่ารถก็ สมศรีก็จำได้ประมาณสามสิบหรือเปล่า เพราะว่าบ้านสมศรีอ่ะอยู่หมู่สิบเจ็ดก็เลยเป็นหมู่บ้านของ น้ำตกมันอยู่หมู่บ้านของสมศรีเนาะก็เลยไม่เสีย ถ้าคนในหมู่บ้านจะไม่เสียค่าค่าเข้าเนาะถ้าคนต่างถิ่นถึงจะเสียเจ้า อันนี้เป็นร้านค้าของ ก่อนจะถึงน้ำตกนะคะ แต่วันธรรมดาเขาจะไม่ขายเขาจะขายศุกร์เสาร์อาทิตย์เจ้า อันนี้ก็เป็นที่จอดรถสำหรับ รถมันเต็มไม่อย่างเงี้ยก่อนจะถึงก่อนจะถึงน้ำตกนะคะ นี่หมู่ป่าไม้มันก็ทำความสะอาดกัน อันนี้ก็ถนนไปมีแต่ป่าซักทั้งนั้นป่าซักหมู่เนี่ยสมศรีแต่ก่อนสมศรีก็เป็นคนตี มาหับจ้างปลูกป่าซักถางหญ้าป่าซักสมัยแต่เมินเป็นละอ่อนนะเจ้า <laughs> ป่าซักหมู่นี่ก็เป็นคนมา สมบุกสมบันนะเป็นคนมาทำปลูกเองอย่างเองเจ้า อันนี้ตีจอดรถถึงน้ำตกคลองน้ำไหลแล้วเจ้า ที่จอดรถปกกว้างขวางนะคะ
ในหุ่มไปหันละ
อมไหน
นั่นใน
ข้างรถปิกอัพ นี่ มีอยู่คนนะ สามารถมากางเต้นได้เนาะมาทำอะไรก็ได้ สถานที่จอดรถ น้ำตกคลองน้ำไหลนะคะ กว้างขวางดี มากางเต็นท์ก็ได้นะที่เนี่ย น้ำตกคลองน้ำไหล อู้ในน้ำตก ไปค่ะก่อน อันนี้ห้องน้ำนะคะ เขาก็มีบ้านพัก กางเต็นท์ มีรีสอร์ทด้วย นู่นขึ้นไปข้างบนมัน คุณครูพาเด็กๆมาเที่ยวหรือเปล่า น้ำตกคลองน้ำไหลอำเภอคลองลานเนาะสามารถพาผู้พิการมาได้นะ มีรีสอร์ทมีกางเต็นท์ด้วยนี่เห็นไหม ทางลงของ คนพิการสำหรับรถเข็นเนาะสามารถเดินไปลงไปถึงนู่นเลยที่นั่งเล่นน้ำตกตรงนู้นเลยค่ะ เห็นไหม หลังเด็กๆนู่นนะ สามารถไปได้เลยเจ้า คนพิการสามารถมาได้เนาะห้องน้ำเขาก็ไปถึงนะ เดี๋ยวให้ดูห้องน้ำก็ไปถึงตรงนู้นเลยเห็นไหม มีห้องผู้พิการด้วย ลานกางเต็นท์มี รีสอร์ทเห็นไหม เขามีห้องน้ำคนพิการ รถเข็นสามารถเข็นเข้าไปได้เลยค่ะ น้ำตกคลองน้ำไหล คลองลาน แล้วเข้าไปดูข้างในกันเนาะ น้ำตกคลองน้ำไหลน้ำมีอยู่นะไหนบอกว่าน้ำมันแห้ง นี่ค่ะ สามารถมานั่งเล่น สถานที่
การมาใช่ไหม จอนอจอนออ่ะแล้วใครจะถ่ายแล้วเนี่ย
<laughs> มาค่ะอาจารย์เดี๋ยวถ่ายให้ ให้ถ่ายให้ไหม
ถ่ายถ่ายได้
สามารถเล่นน้ำได้เลยเห็นไหม น้ำไม่ลึกนะคะ มันจะมีเป็นชั้นชั้น ชั้นที่หนึ่ง ชั้นที่สอง ชั้นที่สาม เห็นตัวป่าเลยเห็นไหม เห็นตัวปลาไหมเอ่ย เราไม่ได้ซื้ออะไรมาให้ปลาเลย นี่เจ้า น้ำใสๆ เห็นตัวปลาเลย ปลาธรรมชาติ น้ำใสมาก น้ำตกนะคะ น้ำตก ทุกคนจะว่าเราโกหก เราไม่ได้โกหกนะคะ นี่เจ้าป่าเยอะมาก สงกรานต์ใครไม่มีที่ไปก็มาเที่ยวที่นี่ได้นะคะ น้ำตกคลองน้ำไหลค่ะ ดูปลาสิ ป่าธรรมชาติเนาะ บรรยากาศสุดยอด น้ำตกคลองน้ำไหลนะคะ เรามานั่งเล่นได้เจ้า ปลาเยอะมาก เห็นตัวปลาไหมคะ นี่ค่ะ ตัวปลา บรรยากาศดี บรรยากาศดีมาก มันคือคลองน้ำไหลเจ้า อู้น้องบอลไปหน่อย หลานมาก็หลานเปล่า ขึ้นไปบนมันสิเดินไหวนะคะ บรรยากาศดีดี มีถนนขึ้นไป มีทางขึ้นไปนู่นแต่สมศรีเดินไม่ไหวเนาะ ก็เลยให้หลานบ่าวเดินเดินไปคนเดียว คนบอกโอ้ยมีนกมันตัวนกอย่างน้องนั่น นกยาง <laughs> บ้านว่าป่านี่ดู อันป่าว่ะ ป่า แต่ บนบนนะ นี่ก็มีดู
เออ เออลุงเนี่ย
<laughs> ป่าเยอะ
เอาติ๋งจุ่มน้ำมากินเลย
เออถ้าผายอยากปัด เท้าก็นี่เลยเจ้าเอา อันเนี้ยคือป่าบริสุทธิ์อันนี้ไม่ต้องกักไม่ต้องขังเดี๋ยวป่ามาตอดเอง ใช่ไหมน้องป่ามาตอดแต่ก็
อืม
เหมือนกับที่เขาไปนวดไหนบ่
จะนอนอยู่
อันนี้อันนี้อันนี้มาป่ามาตอดเห็นไหม ที่เขาไปนวดตะมูประตูน้ำให้เนี่ยป่าตอด ป่าตอด ตอด ป่านี้ไม่มีคนจับนะคะมีไผ่จับเนี่ย
เขาไม่เงียบมัน
ป่าธรรมชาติ
ประจาดเนี่ย
ป่าอย่างน้อง
ประจาด
บุเนี่ยมันตอดตอด ใครอยากนวดเท้ามานวดนี่ได้เลยไม่ต้องเสียเงิน
บอกแล้วนั่นนี่นี่
มานวดนี่มันต้องเสียเงินเจ้า วันนี้มันตอด เหมือนกับที่เขาไปนวดตามร้านอะร้านนะเห็นไหม อันนี้ธรรมชาติ ไม่ต้องเสียเงิน
เย็นเลย
ไม่ต้องเสียเงินนะคะมาแบบธรรมชาติเลย พรป้ากันมาดู มอนอะปอน
เยี่ยม
ที่เขาไป ตอดเออที่เขาไปนวดตามร่างแบบเนี้ย น้ำตกคลองน้ำไหลนะคะน้ำตกคลองน้ำไหลธรรมชาติล้วนๆเลย นี่ค่ะ
น้องเอาตัวใช้ไหมอ่ะ
ฮะ
เอาตัวลงไปจุ่มน้ำให้อ่ะ
เนาะ
เย็นพี่เก๋วันนั้น
มันเย็น
โอ้วนบนวังเลิกน้ำเสียปืดอ่ะ
ถ้าใครอยากเล่นเล่นข้างล่างในข้างบนมันมีคนตาย
คุณระวังบนสู้นะ
เออ
น้ำลึกได้ไหน
น้ำเลิกกับมีคนตายสปาหนวดเท้า แบบเอาป่ามาตอดเป็นฝูงฝูง <laughs> ร้านบาวเป็นคนหาป่าไปเย็นไปที่โพมาเนี่ย
เอาตีมันยำหน้าเขาสั่นนะกะ
<laughs>
ออกมาหรอ
แน่จริง แน่จริงมึงยับกูเลยเดี๋ยวไว้ถ้าเป็นคนเดี๋ยวไว้แน่จริงมึงยับกูเลยบ่ายเนาะ เนี่ยย่อหัวออกมา
มีหูแล้วเหรอประเด็นนั้นเนี่ย
ฮะ
มันมีหูแล้วนะนะนะหูแล้ว
มันมีหูมันหดละ
เออ
ลานกะลานกลางเต็นท์ นี่นะคะ บรรยากาศดีดี บรรยากาศรอบๆก่อนจะกลับบ้าน